โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ได้รับประกาศให้เป็นโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ปัจจุบันมีนายกิจณรงค์ แก้ววังอ้อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ที่มาและความสำคัญของการดำเนินงาน ความท้าทายด้านการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ในการเตรียมนักเรียนให้พร้อมกับชีวิตในศตวรรษที่ 21 เป็นเรื่องสำคัญของกระแสการปรับเปลี่ยนทางสังคมที่เกิดขึ้น ส่งผลต่อวิถีการดำรงชีพของสังคมอย่างทั่วถึง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้แบบ 3R8C และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ 2. เพื่อให้ครูผู้สอนทุกคนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้ 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และคิดคำนวณของผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก มีเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ มีการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ การฝึกฝนด้านการคิดคำนวณ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต คือการเรียนรู้ 3R8C กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ดำเนินกิจกรรมงานโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ Active Learning ในรูปแบบการควบคุมคุณภาพ ประเมินผลด้วยหลักการ PDCA โดยยึดหลักการความร่วมมือ ซึ่งมีกระบวนการดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan การวางแผน การออกแบบกิจกรรม จัดประชุมเพื่อระดมความคิด วิเคราะห์ถึงปัญหาที่พบของผู้เรียน ในโรงเรียน และในชั้นเรียนของแต่ละชั้น ครูประจำชั้นในแต่ละชั้นสำรวจถึงปัญหาชั้นเรียน เพื่อลงมือแก้ปัญหาตามกิจกรรมที่วางไว้ เช่น การคัดกรองนักเรียน อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และความต้องการของผู้เรียนในการแก้ปัญหา จากนั้นจึงแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณามอบหมายงานให้รับผิดชอบที่ตรงกับความสามารถ 1. การดำเนินงานพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยดำเนินงานแบ่งงบประมาณเพื่อให้ครูได้จัดทำแผนจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทุกคนและกลุ่มสาระ รวมถึงการสร้างนวัตกรรมและสื่อเพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น เมื่อได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนแล้ว แบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเรียนออก เพื่อนำนวัตกรรมและสื่อที่ครูจัดทำขึ้นมา ใช้เสริมทักษะให้นักเรียนแต่ละคนตามศักยภาพของตน เพื่อดูผลในการพัฒนาเป็นรายบุคคลต่อไป 3. กิจกรรมการเรียนรู้แบบขั้นบันได โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก เป็นโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล จึงมีการจัดการเรียนการสอนที่ใช้บันได 5 ขั้น มาบูรณาการในรายวิชาเพิ่มเติมคือ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือวิชา IS เพื่อยกระดับมาตรฐานของผู้เรียนในอนาคต ซึ่งกิจกรรมต่างๆ จากการเรียนรู้โดยใช้บันได 5 ขั้น ถือเป็นการส่งเสริมทักษะ 8C 3 C การตรวจสอบ มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยใช้การวัดผลประเมินผลด้วยหลักการ หมายถึงการปฏิบัติงานหรือจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ จะต้องมีผล การประเมิน มีการประเมินผล ซึ่งมีระบบควบคุมคุณภาพ PDCA เป็นหลักในการดำเนินงาน เพื่อให้มีการประเมินและปรับปรุงงานให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้ หลักการความร่วมมือ ทำให้เกิดการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาคุณภาพ และเพิ่มระดับคุณภาพที่ประสบความสำเร็จ ปรับปรุงคุณภาพที่ยังไม่ได้ตามมาตรฐานหรือเป้าหมายต่อไป ขั้นที่ 4 A การปรับปรุงการดำเนินงาน วิเคราะห์ ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามกิจกรรม โดยใช้การวัดผล ประเมินผลด้วยหลักการนำเสนอต่อผู้บริหาร นำไปสู่การเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การประชาสัมพันธ์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานทั้งในเครือข่ายและตลอดจนคนทั่วไป ที่สนใจกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จ ก็ดำเนินงานต่อเนื่อง และขยายเครือข่ายกิจกรรม กิจกรรมไหนยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็มาวิเคราะห์สาเหตุ และปรับปรุงพัฒนาต่อไป การดำเนินงาน ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานครบทั้ง 3 กิจกรรม และจัดกิจกรรมได้ครบทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีการจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมที่เน้นสมรรถนะการส่งเสริมพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ การแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต คือการเรียนรู้ 3R 8C ด้านที่ 2 ด้านครู ครูมีการจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และได้รับการนิเทศการสอนตามแผนการดำเนินงาน ครูมีการจัดทำสื่อ พัฒนาสื่อ และนวัตกรรมจัดทำแบบฝึกเสริมทักษะแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และแบบฝึกคิดคำนวณในระดับประถมศึกษา ทุกระดับชั้น ครูทุกคนเป็นที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมการทำโครงงานในทุกระดับชั้นจนสำเร็จตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านที่ 3 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ได้รับการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะและกระบวนการคิด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับการพัฒนาด้านการอ่าน การเขียน ภาษาไทย และการคิดคำนวณ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และการคิดคำนวณของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การ 3R นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ได้รับการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ 8C จากกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน นวัตกรรมที่สามารถเผยแพร่ได้ นวัตกรรมของผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาสถานศึกษา ด้วยหลักการใช้การปลูกฝังด้านจิตอาสาในการทำความดีให้กับนักเรียน จึงเป็นการนำ ABK จิตอาสาโมเดล มาขับเคลื่อนพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกระบวนการ Active Learning มาใช้ในการบริหารงานและจัดกิจกรรมต่างๆ การสร้างนวัตกรรมและสื่อของครู มีการจัดทำแบบฝึกทักษะเสริมการอ่าน การเขียน และแบบฝึกทักษะการฝึกคิดคำนวณ คิดเลขเร็ว ให้กับนักเรียน ในทุกระดับชั้น แนวทางการต่อยอดพัฒนาดำเนินงาน 1. ควรดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสอนของครูและผู้เรียน มีความสุข มีทักษะการคิด และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ 2. เผยแพร่ สื่อ แบบฝึก และเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูให้ผู้ที่สนใจ 3. พัฒนาสื่อ แบบฝึกให้ทันสมัย และมีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่โรงเรียนภาคภูมิใจในการนำเสนอ ผลของความภาคภูมิใจ มีการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยด้านการอ่านอยู่ในระดับที่ดีมาก มีการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับสพฐ และระดับประเทศ โรงเรียนอนุบาลบ้านโคก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21